โรงเรียนเพชรมาตุคลา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ขอนำเสนอโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เรื่อง มหัศจรรย์สเปรย์ไล่มด จัดทำโดยนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ สอง และ สาม ครูที่ปรึกษา นางสาววิมลศิรินิยันตัง ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนเพชรมาตุคลา ที่มาของโครงงานเกิดจากการที่เด็กๆนำขนมและน้ำวางไว้ที่หลังห้อง ปรากฏว่ามีมดมาแอบกินขนมของเด็กๆ จึงทำให้เด็กๆไม่สามารถกินขนมและน้ำนั้นได้ต่อ จึงเกิดเป็นประเด็นทำให้เด็กพูดคุยกันว่า เราจะมีวิธีป้องกันหรือกำจัดมดอย่างไร เพื่อไม่ให้มดมาแอบกินขนมของเด็กๆได้อีก จุดประสงค์ของโครงงานในครั้งนี้ เพื่อศึกษาว่าพืชชนิดใดสามารถไล่มดได้ และเพื่อให้เด็กสามารถบอกวิธีการทำสเปรย์ไล่มดได้ คำถามที่หนึ่ง ทำสเปรย์ไล่มดจากธรรมชาติได้หรือไม่ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ หลังจากได้สนทนากันเกี่ยวกับมด เด็กๆก็ได้เล่าประสบการณ์เดิมของตนเองให้คุณครูและเพื่อนๆฟังว่า อยู่ที่บ้านผู้ปกครองใช้การกำจัดมด ด้วยการใช้สเปรย์ฆ่าแมลงขวดใหญ่ๆ ซึ่งเป็นสารเคมี ผู้ปกครองบางคนใช้การทาชอล์กขีดชอล์กไว้เพื่อไม่ให้มดเข้าไปใกล้อาหารหรือขนม จึงทำให้เด็กๆได้สนทนากันแล้วก็เกิดคำถามสิ่งที่อยากรู้เกี่ยวกับมดมากมาย ซึ่งคำถามที่ได้รับความสนใจมากที่สุดก็คือ เราสามารถทำสเปรย์ไล่มดจากธรรมชาติได้หรือไม่ ขั้นที่สอง ขั้นรวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน เมื่อเกิดข้อสงสัยเด็กๆก็ได้ช่วยกันคิดหาคำตอบ โดยกลับไปปรึกษากับผู้ปกครองแล้วนำข้อมูลที่ได้กลับมาเล่าให้เพื่อนฟัง น้องฝ้ายกลับมาเล่าให้เพื่อนฟังบอกว่า คุณยายเคยใช้ใบน้อยหน่าไล่เหาให้พี่สาว คุณยายบอกว่าใบน้อยหน่ามันมีกลิ่นฉุน มดก็อาจจะไม่ชอบเหมือนกัน เพื่อนๆคนอื่นๆก็ให้ความสนใจในประเด็นนี้ จึงให้คุณครูพาไปหาคุณยาย ไปสำรวจใบน้อยหน่า ขั้นที่สาม ขั้นทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ หลังจากได้รับความรู้จากยายแล้ว เด็กจึงขอเก็บใบน้อยหน่าเพื่อนำกลับมาทำการทดลอง โดยครูให้เด็กๆเป็นผู้ออกแบบการทดลองเอง
เราจะใช้ใบอะไรในการมาไล่มดคะ
ใบน้อยนา
ใบน้อยนาใช่ไหมคะ ตอนที่เด็กเด็กๆเก็บใบน้อยนา ได้เอามาดมกลิ่นดูไหมคะ กลิ่นมันเป็นยังไง
กินแรง
กลิ่นแรงเหม็นๆหรือหอมๆเหม็นๆ
ทีนี้ก็ให้เด็กๆออกแบบต่อว่า หลังจากได้น้ำแล้วเราจะทดลองอย่างไร เด็กก็ช่วยกันเสนอว่าจะใช้จานสองใบ โดยจานที่หนึ่งไม่ต้องฉีดสเปรย์ ส่วนจานที่สองเอาไปวางทิ้งไว้แบบฉีดสเปรย์รอบๆจาน ขั้นที่สี่ การสังเกตและบรรยาย หลังจากที่เด็กๆตื่นนอนแล้ว
พร้อมไปดูมดหรือยังคะ
ก็ตื่นเต้นกันใหญ่ที่จะได้ไปดูการทดลอง รีบต่อแถวแล้วตรงไปที่โรงอาหาร และสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในการทดลองค่ะ ขั้นที่ ห้า บันทึกข้อมูล หลังจากที่เด็กได้ทำการทดลองและสังเกตเสร็จแล้ว เด็กๆก็นำกลับมาบันทึกผลการทดลอง โดยใช้วิธีการวาดภาพลงบนกระดาษ ขั้นที่ หก สรุปและอภิปรายผล หลังจากที่เด็กๆได้วาดภาพเสร็จแล้ว ก็นำเสนอผลการทดลอง โดยจานที่หนึ่ง จานที่ไม่ได้ฉีดสเปรย์ ทำให้เด็กเจอมดทั้งหมด เก้า ตัว ส่วนจานที่สอง จานที่ฉีดสเปรย์รอบๆ เด็กเจอมดเพียงหนึ่งตัว จากนั้นก็ได้มาบรรยายว่าเป็นไปตามที่เด็กๆคาดคะเนไว้หรือไม่ คำถามที่สอง พืชชนิดใดสามารถไล่มดได้บ้าง ขั้นที่หนึ่ง ขั้นตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ จากการทดลองที่หนึ่ง ทำให้เด็กๆสงสัยว่า นอกจากใบน้อยหน่าแล้ว มีพืชชนิดใดบ้างที่สามารถนำมาทำเป็นสเปรย์แล้วฉีดไล่มดได้อีก ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน เมื่อเกิดข้อสงสัย เด็กๆต่างก็ได้เสนอวิธีการที่จะค้นคว้าหาคำตอบอีก น้องไพลินเสนอว่าให้คุณครูช่วยพาเด็กๆไปสืบค้นข้อมูลจากห้องคอมพิวเตอร์ โดยให้คุณครูเป็นผู้ช่วยเหลือ จากการค้นคว้าพบว่ามีพืชชนิดต่างๆมากมายที่สามารถกำจัดและป้องกันมดได้ เด็กๆจึงเสนอว่าให้ไปปรึกษากับผอ.เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราจะใช้พืชชนิดใดที่อยู่ใกล้ตัว แล้วสามารถหาได้ง่าย เพราะเห็นว่าคุณครูผอ.ชอบปลูกต้นไม้และก็รู้จักต้นไม้หลายชนิด ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ หลังจากที่เด็กๆได้ไปสำรวจหาใบมะกรูดกับคุณครูผอ.ครั้งนี้เด็กมีประสบการณ์เดิมว่าเราจะทำการทดลองเหมือนรอบที่แล้ว เพียงแต่แตกต่างกันที่ใบ เพราะว่าครั้งนี้เราจะใช้เป็นใบมะกรูด และขั้นตอนวิธีการทำเหมือนเดิมทุกอย่าง ที่สี่ สังเกตและบรรยาย หลังจากเด็กๆพักรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว ก็รีบกลับมาดูผลการทดลอง
นับดูซิมีกี่ตัวคะ
และเด็กๆก็ได้สังเกตเห็นว่า จานที่หนึ่งที่ไม่ได้ฉีดสเปรย์ช่วยกันนับปรากฏว่าครั้งนี้มีมดเก้าตัว ส่วนจานที่สองที่ฉีดสเปรย์น้อยหน่าปรากฏว่ามีมดศูนย์ตัว ส่วนจานที่สามฉีดสเปรย์ใบมะกรูด ปรากฏว่ามีมดสี่ตัว และมาสู่ขั้นบันทึกข้อมูล จากการทดลองเด็กๆก็ได้สังเกตและนำข้อมูลมาบันทึกในรูปแบบตาราง โดยครูให้เด็กๆช่วยกันวาดมดและระบายสีให้สวยงามลงบนตาราง ตามจานที่หนึ่งและสองและสาม ขั้นที่หก สรุปและอภิปรายผล คุณครูให้เด็กๆออกมาอภิปรายผลงานด้วยกัน
อ่ะแล้วเล่าให้ครูฟังหน่อย วันนี้เราทำการทดลองใช้จานกี่จานคะ สามจานเป็นยังไงบ้างจานที่หนึ่งทำยังไงหันไปดูที่กระดาษที่เราระบายสีลูกจานที่หนึ่งคือจานอะไรลูก ไม่ฉีดสเปรย์เป็นยังไงปรากฏว่า มีอะไรเก้าตัว มีมดมดมาทำอะไรคะ อ่ามีมดมากินน้ำหวานเก้าตัวใช่ไหมคะแล้วจานที่สองเด็กใส่อะไร อ่าฉีดสเปรย์ที่ได้จากใบน้อยหน่าปรากฏว่า ไม่มีมดมาสักตัวเลย แล้วจานที่สามเหรอลูกจานที่สาม จานที่สามคือจานที่เด็กทำอะไรลูก ฉีดอะไรคะ อ่า ฉีดสเปรย์จากใบมะกรูด กี่ตัวนับดู อ่า เด็กได้สี่ตัวใช่ไหมคะ